สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาพ้อกันอีกแล้ววันนี้อาหารดีได้ต้มปลาข่อพี่น้องเอ้ย
นะมากินข้าวเด้ออัดได้ทางใต้นะมันน่าเลยอัดทางใต้ไว้ก็ได้
นี่ ต้มปลาข่อใส่หมูแดง น้ำขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ยต้มใส่หมูแดง อื้อหือบอกเลยสุดยอด
ที่โลกห้ามข้าวนอกบ่
ปลาถ้าพี่น้องเอ้ยต้มปลาคอแซ่บๆนำกัน
อาหาร สวัสดีพี่น้องข้าวเที่ยง
นี่อาหารเด็ดพี่น้อง
หาก็ได้เจ็ดโมงเช้า
จักรจันทร์อาหารจักรแตนจักรแตนนั่น
เอาเบิดเดี๋ยวจะได้ขึ้นมือไง
เมื่อเก่านะ
รอแต่พี่
ต้มสุปลาคอพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกัน
หึนี่คือบินค่ะ
สบายดีพี่น้อง
กินมาปีมึงดู
เป็นยังพันกินบ่ เออรอบนั้นเนาะเขาคือว่าแล้วจะเรือมากินไม่อีบ่กินสดๆเลยนี่อีจักรจันทร์อาหารบ้านเฮา
อืม หัวจะบ่แซ่บให้ไหน
บัวกับปนเนาะบัวกับแซ่บเหมือนกันกินกับข้าวเหนียว
อืมจุดนั้นปุ่น
ต้มเอาหมูแดงมาฝึกแค่ที่สิต้มเนาะอืมมาคือโดหายเลย
เป็นอะไรกันเลยฮะมันเหมือนไปหวานแห่พอเนาะอืมหวานแห่พายพอน้องมัน
เขาเรียกว่าบ้างบ่
ตอนนั้นยังไม่ทันได้กินเลยเนาะ
ไป
ตอนเรื่อง
อืมตั้งแต่เขาคนเอาไปขายขายกลับมาทางขายข้างลูกก็อยากเขาไปซื้อกินหาสิบตัวจะสามสิบ
เรียบร้อย
มันกินอยู่เนาะ
อืม
กินหลายปีละ
ก็แล้วเหรอเขาแล้วนะ
ตั้งมาสามสิบพันถือว่าเขาไปขาย
อืม
ไปกันนะคะไปสั่ง
เขาแสดงว่าเขาได้ถือกว่า
อืม
อยากกระตื่นแต่เช้าไปเลาะแถวทางหัวเดี๋ยวพอได้กินเนาะเช้าทำชุบตัวก็กินสบาย
ไปสู่
ว่าหนูกับแม่เนาะคือการเขาร้อนนะคะให้เขาได้กินมาเที่ยงมันไปถึงแล้ว
อยู่บ้านบ่ได้ยินแต่กันเด้อ
ที่จะไม่กิน
อยู่หน้าก็สบายเลยอยากยังจะหากินเพราะว่าพักจะนำมันโป่งติดแถวข้างเตียงมันพักกินอยู่บ้านนะโอ้ย
อ่ะค่ะ
แนมหายังกับบ่เห็น
นี่แล้วเดินแดงโรงเรียนน่ะ
ตัวพักจิ๋วมาไม่เห็นอืม
เจ้าบอกจริง
เป็นไงก็ม่วนแล้วจังหวัดโต้นซ้ำพระเอกแล้ววะ
เนี่ย
ยามเฮ็ดก็บ่อึดกินเนาะยามผักก็บ่อึดกิน
เขาบอกนะ
อืม
อืม
เฮ็ดก็ออกแถวข้างเถียงนี่เรา
เอาเรามาแล้วบอกบอก
เออคักๆแล้วอะ
คือมันกระจันบ่เป็นอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกินกันยาก
นางมันเป็นตาแซ่บเขาเอามาขายนะอืม
ขับเลย
นางมาขับก็คือกันกับนางแมงโอดเนี่ย
อืมมันขึ้นมาเขาก็ไปจับมันหล่นเลย
อืม
เข้าไปเยี่ยงสิ
อืม
อืม
ไม่หลายเท่านั้นมันนอนอยู่นี่
อ๋อทำเมียบอกควัน
อืม
มาคุณแจ้งเห็นมาขาย
ฮะ
ก็มาอยู่คุณแจ้งมาขายค่ะ
กุ้งนะ
จักจัน
เอออยู่พุ่นแล้วเขามาเอาอยู่พุ่นแล้ว
อืมมันเพิ่นอยู่ว่าจะกินน่ะบ่
มาขายนางมันเขาขายโลละตัวละร้อย
ยังคายอยู่บ่พวกมัน
ครับไปคือเก่าครับหาเงินไปก็ได้
อืม
ที่ต้องใช้ต้องซื้อ มีรายซื้อหลายมีหน่อยซื้อหน่อยวันละเงินก็ได้
มีบ่ชื่อ
อืม
หนูกินค่ะ
ว่าเราบ่ซื้อหามาใหม่อะไปหากับบ่พอได้
คนเนี่ยเด้มันไปว่านก็ขายสามสิบพัน
สั่งเลยกว่าซะ
ฮะ สั่งอยู่บ่
อืม
มื้ออื่นก็กูสิสั่งนะ
อืมนะ
มันแรงกูสิบอกมันนะไปให้มัน
อืม
มันบอกก็ขายบ่อนมาเลย
ไม่ให้ป่าบ่
อืม
อืม
ใครใหม่ใครบ่ใหม่
เบิ่งเอาไปหาเนาะเราโอ้ยเนาะ
จอบแนมซ้ายแนมขวาอยู่แล้วแหละ
อืม
ปัญหาไปหาปล่อยไปช่องหันช่องนี้ไปเห็น
ยังไม่ได้กินยังอะ
ตับมัน
เอออยู่กินบีม
ผม
มันก็บ่ได้คุยเลยตาหัว
ก็ลูกมาปนเริ่มแล้วมีสามตัว
ก็ที่ละลายอยู่จ้ะ
ลายแล้วก็เอามา
มาห้ามนอนพี่น้องนอนอยู่ในเฮือน
ดีโดเนี่ยเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวเห็นมันเผาประตูอยู่
พี่ เอาแล้ว
และวางประตูอยู่แล้ว
เขาอะ
เออคือว่าเห็นอยู่พี่ตอนน่ะก็แต่มืดอยู่ย่าน
อยากได้หมอบุกคบคบดีรอ
ยาก อืมใส่ปอดนั่นเนาะ
ใหญ่มากแล้วก็หุบกัน
แต่ขาอ่อน
อืม
ผ่าพันหนึ่งสองพันหรอก
เวลากระจืดโคตรบ่แซ่บ
ไม่อีนะกัดจักจันไม่อีแสบปัว
มันสิตันกว่ากันมันจะปลามเป็นไข่
อีตัวน้อยกินใหญ่เหรอจ้ะท่านหนึ่งพอได้กินบ่
เจเนอร์ได้เป็นซิปเด้อเจเนอร์ธรรมดาบ่
อืม
เจเนอร์เห็นได้เป็นซิปผมมันตอนเช้ามันปฏิทินได้อยู่แล้วแต่แต่
ให้แมงสาบเบื่อถาม
เออ
ตัวล่างสวยไหมคะ
เออ กูว่าจะหมอกระทะหมอหุงข้าวให้แม่ลืม
กินไหนเนาะกิน
กินบ่แซ่บแล้วเขาเขา
นวด
หึ
เอาหางมันมาข้างอ่ะ
เอาผ่านฟังอยู่
อืม
เดี๋ยวมันที่จะตูมันถึงนั่น
แปลกเนาะขอมันค่ะ
เมื่อขวดสรุปดีเสร็จเป็นนัว
อืม ไม่ใช่บ่ถึงมันบ่ได้อึดอยู่ถึงพุ่น
อืม
นี่มันเสียใหญ่นะ
หึ
เราไปคุดชาวไพ่มาอะเอามาใช้ตอนลง
อืม
อืม
เอาตัว
เนี่ยถึงนะจ๊ะสิเอาเนี่ยต่ำๆ
เอาเอาตัวนั้นเนาะ
ไม่เสียสันเลย
โอ้ไข่มันอืม
ปลาเริ่มไข่แล้ว เดือนนี้ปลาไข่แล้ว ถ้าจะออนอยู่แถวผุนแถวซุยแถวยังผูปลานะ
แย่มันมีสองถ้วยเนาะ
อ่า
ประจำถ้วย
อืมเจ้าหัววัวตัวนี้ที่กับแม่งอันนี้อืมเจ้าที่ก็อันนี้
จังหวะด้วย สองรสชาติต้มสูงปลาคอ
เอาไข่มันก่อน
เจ้ากินข้าวขางซ้ายเนาะ
ไข่
เอากลางหัวบุไป
ใกล้กระมังใกล้ลูกกินข้าวขางเดียวกัน
อืม
แม่กินข้าวขางเดียวหัว
โอ้ขายอย่างนี้เนี่ย
ตัวมีสองตัวไข่
อิหยังก็กินมือ ยกตัวเบื้องครัวนี่อิหยังก็เบื้องครัวก่อนแล้ว
ดำหน้าบางครัวอยู่ดอก
อืม
แต่มือสายบ่เป็น
เป็นหยังกับเบื้องซ้ายเบื้องเบื้องครัวเบื้อง
ทำหน้าเบิงเบิงครัวทำหน้าโอ้กินไข่ออกมาไข่มัน
ว้าตัวจะเป็นห่อนเนาะ
อืมอืมอืม
โอ้ที่เพิ่มจำอะไรก็ห้องขายสูงๆเพื่อนเหาะ
น้ำเรือพอจะจอดนี่แต่ว่าอันมื้อแรงให้บ่ได้เพิ่นแล่นไปเบิ่งทางเขา
ฟังยัง
ทางพระเจ้าตีเพดานเนี่ยเอาเท่าไหร่
อืม
ให้เขามาเบิ่ง
กูได้อะไม่ได้เรื่องแต่ละ
อืม
บ้านได้ปีเขา
เขาอยู่เพื่อนบอกเขาหลับ
ไป
ก็หลับแล้วก็อยู่เพื่อนอยู่บ่
อืมหลัดหลัดอันนี้มันตั้งแต่นี้
อืม
เขาตีเพดานมาแล้ว
เดี๋ยวละ
ชุบน้ำมาตีมันจะอยู่เพื่อนมันจะบอกอยู่เพื่อนมันจะไปขายมันจะได้ลูกเลย
อืม
ก็บางอย่าง
อืมของละ
อืมมันจะได้เดือนนี่แหละ
มันอยู่ชมพ่อยาเท่นเนี่ย
ก็มาจมกับผู้ที่มีพอดีเนาะ
จบมันได้
โอ้ยอยากทั้งสร้างเด้เธอว่ากูว่า
อืม
น่ะนั่นเด้มันสร้างเขาว่า
มันเพียนเป็นสาวกับหมูเนาะ
อืม
ของเฮา
สาบัดแสบแล้วนะ
มันไข่อะ
เอาผัดไหวผัดผู้แสบ
ลูกคุณไม่ได้
สวัสดีพี่น้อง
ยาลำ
มันเป็นก้อนอยู่
เนี่ยให้เรากิน
เนี่ยเป็นบ่เหรอบ่เหรอบ่เคยเนี่ยจะเถื่อเหรออะ
บ่ใช่เนี่ยหรือว่า ไม่แต่ยาดำเนี่ยยาดำยาดำอะไรลาน
ยิ่ง
หนามากหน่อยเนาะคือแม่ค่ะ
สามโลสี่
คือคือแม่ค่ะ
สามโลสี่ปลาตัว
ต้องหามาสามโลเต็ม
แล้วเราสวนบ่บักน้อยน้อย
อืมแล้วนี่มันหกจะโตหรือเปล่า
เจ็ดแล้วกัน
ว่าติ
ว่าที่ฉันที่แม่ไว้ลูกกันเอา
บ่คือแล้วแม่ยาวพอแล้ว
ว่าหน้าตามึงอืม
ฮะหน้าตามัน เห็นอยู่เขาถ่ายอยู่
คือตุงนังเราเหรอวะ
เขาไปได้อยู่เมืองไทยบ่เนาะ
ในอำเภอสุมานละ
นี่
ก็มันอ้าวแม่มดบันทองบ่
บ่
สองบ้านมันหอนทำตื่นแล้วมั้ยเอ้านั่งใส่คักๆก่อน
ลาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันไปเลย
ต่อกันใหม่อิ่มแล้วฮะ
ยังเสียบยังสั่งสบายดีเด้อพี่น้อง.